ไปกันที่คุณชัยยาพรหมมารองประธานสภาคนที่หนึ่งเกิดอะไรขึ้นกับเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นกับเมื่อวานย้อนกลับไปฟังคำอธิบายจากปากคุณชัยยาพรหมมาอีกสักครั้งสิครับเชิญครับ
เชิญค่ะ
สักครู่หนึ่งกำลังต่อสายไปที่คุณชัยยา
อ่ะคุณชัยยาคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณชัยยา
สวัสดีค่ะคุณชัยยา
ครับสวัสดีครับพี่ดนัยและคุณอมรรัตน์ครับ
คุณชัยยา ถามตรงประเด็นเลยนะเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นทำไมจึงอยู่ๆสั่งปิดปิดประชุมสภาดื้อๆแค่บ่ายสามเอง
ผม
คุณวิสุทธ์บอกไม่ได้สั่งด้วย
ผมก็แปลกใจนะครับว่าหลังจากที่ปิดปิดสภาแล้วเนี่ย ผมก็มาดู มาดูข่าวติดตามข่าวผ่านทางโซเชียลเนี่ยก็เห็น ข่าวตำหนิผมว่าเอ๊ะผมทำไมรีบปิดการประชุม
ครับ
ผมต้องเรียนผมต้องเรียนท่านพี่ดนัยและคุณอมรรัตน์อย่างนี้นะครับว่าการประชุมสภานั้นเนี่ยนะครับ วาระการประชุมต่างๆนั้นเนี่ยก็เป็นข้อตกลงกันระหว่าง วิปรัฐบาลกับวิปฝ่ายค้านว่าในแต่ละสัปดาห์นั้นเนี่ย เราจะประชุมกฎหมายเราจะประชุมญัตติเราจะประชุมกระทู้ในเรื่องอะไรบ้าง ผมก็ได้รับผมก็ได้รับข้อมูล ในการประชุมในแต่ละสัปดาห์นั้นเนี่ยว่า อย่างวันพุธเนี่ยนะครับก็มีการประชุมกฎหมายว่าด้วยพรบพรบระบบรางแล้วก็จะต่อด้วยพรบตั๋วร่วม แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้พี่ดนัยก็พูดถึงว่าในวันในวันพุธเนี่ย มันเป็นการประชุมกฎหมายที่มีมาตราที่เกี่ยวข้องถึงร้อยกว่ามาตราแล้วก็มีการลงมติตลอดเนี่ย แล้วแล้วสมาชิกเองก็ก็ก็แทบจะไม่ได้พักเลยเนื่องจากว่าไม่มีการประชุมแล้วก็มีการลงมติกันต่อเนื่องนะครับอย่างที่ท่านประธานวิปพูดนะว่าสสเขาก็เหนื่อยล้าเพราะว่ามันมันลงมติยาว แต่ว่าพอพอพรบตั๋วร่วมเนี่ยนะครับ ผมก็ผมก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมข้อตกลงของของทางฝ่ายประสานงานเนี่ยได้คุยกันยังไงได้คุยกันยังไงว่าทำเห็นบอกว่าจะจะเอาพรบทั้งสองฉบับเนี่ยให้จบนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ก็ได้รับการประสานงานว่า คงคงคงจะยุติเพียงแค่นี้เพราะว่ามันล้ากันมาทั้ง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 วันแล้วเนี่ยนะครับผมผมผมก็สั่งปิดไปสำหรับวันพฤหัสเมื่อวานนี้เนี่ยอันนี้ผมเรียนพี่ดนัยนะครับว่า วาระการประชุมเนี่ยผมได้รับสัญญาณจากจากทางวิปนะครับว่าหลังจากที่ กระทู้เสร็จแล้วกระทู้สดกระทู้ธรรมดาทั่วไปแล้วเนี่ยก็จะเข้าสู่ระเบียบวาระเรื่องการรับทราบรายงานการประชุมของหน่วยงานหนึ่งฉบับนะครับแล้วก็บอกว่า เนื่องจากว่ามีรายงานในสัปดาห์ที่วันวันพฤหัสเนี่ยมีอยู่มีมีอยู่หลายหน่วยงานแต่หน่วยงานที่มีความพร้อมเนี่ยก็คือหน่วยงานเดียวดังนั้นเนี่ยหลังจากที่รับทราบรายงานเสร็จแล้วเนี่ยถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยก็ถือว่าก็ว่าปิดประชุมคือผมได้รับสัญญาณแค่นี้นะครับแต่ว่าปัญหาที่บอกว่ามีข้อตกลงในเรื่องของการจะเอาญัตติในเรื่องของ เอ็ม โอ ยู เข้ามาเนี่ยอันนี้ผมไม่รับทราบเลยเพราะว่าผมนั่งอยู่บนบัลลังก์เนี่ย ผมไม่ทราบว่าการเจรจาต่อรองของวิปฝ่ายค้านกับรัฐบาลนี่ตกลงกันยังไง
ครับ
แต่ผมมาทราบหลังจากที่มีการปิดประชุมไปแล้วว่า
ครับ
มีข้อตกลงที่มีการหารือกันนะครับจากการแถลงข่าวของฝ่ายค้านนี่ตามตามข่าวที่ผมที่ผมติดตามนี่ว่าว่าทางวิปรัฐบาลกับฝ่ายค้านนี่ตกลงกันไม่ได้ว่าจะจะมีข้อยุติในเรื่องของการเสนอยติ เรื่องของ เอ็ม โอ ยู เนี่ยนะครับเข้าสู่สภาแต่เนื่องจากว่ามีการประสานงานที่ยังยังคลาดเคลื่อนอยู่ก็ยังไม่ยุติเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นผมไม่ได้รับสัญญาณในการที่จะประชุมต่อเนี่ยมันเป็นวาระที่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 กำหนดไว้แล้วเนี่ยผมก็คิดว่าเข้าใจว่ามีอยู่เพียงแค่นี้ผมก็สั่งปิดครับ
ครับครับผมทวนอีกทีนะครับคุณชยากำลังจะอธิบายว่าได้รับการประสานจากวิป ประสานเข้ามาว่าในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาก็คือเมื่อวาน
ครับเมื่อวานนี้
จะมีวาระแค่สุดท้ายเลยนะวาระแค่รับทราบการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาสื่อแค่นี้เอง
อันเดียว
อันนี้เองแล้วเขาบอกแล้วแล้วบอกว่าถ้าหากว่าไม่มีสัญญาณ ที่มีการเปลี่ยนแปลงในข้อตกลงของระหว่างวิปทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ถือว่ายังไม่เป็นที่ยุติก็ก็ไม่มีวาระอื่นแล้วก็ขอให้ปิดก็ปิดไปเลยผมก็ปฏิบัติตามหน้าที่เพราะว่าวันผมนั่งอยู่บนบัลลังก์เนี่ยผมไม่ทราบผมไม่มีสิทธิ์จะรู้เลยนะครับว่ามีการเจรจาต่อรองอะไรข้างล่างเพราะว่าผมต้องควบคุมการประชุม ดังนั้นเนี่ยในเมื่อผมไม่ได้รับการสัญญาณและส่งสัญญาณว่าการวิปทั้งสองฝ่ายนี้คุยกันและตกลงกันยังไงนั้นเนี่ย ผมไม่สามารถที่จะไปเดาได้ว่าจากนั้นในข้อตกลงจะเป็นยังไงที่ไหน
ก็เดินตามข้อมูลที่รู้มา
โดยวิธีปฏิบัติในสภานะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
วิปรัฐบาลกับวิปฝ่ายค้านก็ต้องคุยกันเป็นระยะระยะขณะเดียวกัน
ถูกต้องครับ
ขณะเดียวกันวิปรัฐบาลกับทางประธานในที่ประชุมจะเป็นประธานสภารองประธานสภาอะไรก็แล้วแต่ก็จะต้องมีการประสานต้องมีการคุยกันเป็นระยะระยะและปรับตามหน้างาน ถูกต้องไหมครับ
ถูกถูกต้องครับ
เมื่อวาน
ถ้าหากว่ามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยทางทางวิปประสานงานเขาจะต้องส่งสัญญาณมาให้ผมว่าตกลงกันอย่างนี้นะแต่เนื่องจากว่าไม่มีผมไม่ได้รับสัญญาณอะไรเลยแต่ก็เพราะว่าตามขั้นตอนตามระเบียบของวาระการประชุมนั้นนะเราไม่รู้หรอกครับว่ามีการ จะจะจะใช้เวทีของของสภาเนี่ยเพื่อจะเพื่อจะจะเอาเป็นเงื่อนไขทางการเมืองอันนั้นก็เป็นเรื่องของของแต่ละฝ่ายที่การที่ทำไป
ครับครับ
แต่ทีนี้ผมเรียนพี่ดนัยคุณอมรรัตน์และท่านผู้ชมนะครับว่า ผมอยากจะเห็นการทำงานในสภาเนี่ยเกิดจากความร่วมมือกันทุกฝ่าย เพราะว่าปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันต้องแก้ไขในเวทีสภา ผมไม่ต้องการให้เอาเวทีของสภานั้นเนี่ยเป็นเวทีที่เล่นการเมือง อย่างกฎหมายหลายฉบับนะครับกฎหมายหลายฉบับนี่กว่าจะออกกฎหมายมาได้เนี่ยมันมีการตกผลึกมันมีการระดมความคิดทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเมื่อกฎหมายมันออกมาแล้วเนี่ยมันบังคับใช้กับทุกคนไม่ได้บังคับใช้กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ผมอยากเห็นกลไกสภาเนี่ยเป็นกลไกที่ แก้ไขปัญหาของบ้านเมืองจริงๆครับพี่ดนัย
ครับ ครับโอเคเข้าใจ
ค่ะ
ผมไม่อยากผมไม่อยากเห็นเวทีสภานั้นเนี่ยเป็นเวทีที่เอาเอาเอาชนะค้าขานทางการเมืองกัน
ที่ โอเค
อืม
โอเคเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยไอ้ที่คุณชยาถามนิดหนึ่งนะครับหมายความว่าในการประชุมสภาวันที่
ครับ
ยี่สิบเอ็ด ก็คือเมื่อวานวิปรัฐบาลวิปฝ่ายค้านตกลงกันแค่ ให้จบกันที่เรื่อง
กองทุน
รายงานการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาสื่อแค่นั้นเองเหรอครับ
เอ่อเพราะว่าวาระการประชุมแต่ละแต่ละสัปดาห์นั้นเนี่ยเอ่อมันเป็นมันเป็นวิธีปฏิบัติอยู่แล้วครับว่าแต่ละสัปดาห์นั้นจะประชุมกันเรื่องอะไรแล้วก็
อืม
อาจจะมีการตั้งกรรมาธิการหรือไม่หรือไม่ตั้งเนี่ยวิปทั้งสองฝ่ายจะต้องคุยกันแล้วก็เป็นวาระการประชุม
อืม
ผมก็ได้รับเอกสารว่าในสำหรับสัปดาห์นี้มีเพียงแค่นี้นะถ้าไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยก็ถือว่าเป็นการยุตินะครับเพราะว่าในวาระการประชุมจริงๆแล้วเนี่ยมันมีรายงานที่จะเข้ามาเนี่ยของหน่วยงานเนี่ยสี่ห้าหน่วยงานแต่ว่าหน่วยงานอื่นเนี่ยก็ยังไม่พร้อม
อืม อืม โอเค ครับ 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 ครับ
อาจไม่พร้อมเพราะว่าอาจจะเจ้าหน้าที่ไม่พร้อมเวลาไม่ตรงกันก็
อ๋อ
ครับ
เหลือแค่หน่วยงานเดียว
ครับ ครับ
อ๋อ
แล้วก็ที่ผมก็รับการประสานว่าถ้าถ้าหากว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงตามนี้นะครับก็ก็
ครับ
จบแค่นั้น
ถือว่าเป็นการสิ้นสุดการประชุม
โอเค ครับครับครับ
อ๋อ
คุณชยาเมื่อวานเมื่อวานหลังการ หลังจากที่เรามีการปิดการประชุมแล้ว คุณวิสุทธิ์ ที่เป็นประธานวิปรัฐบาลเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์ แกก็บอกว่าแกงงแกมีคำถามและแกก็โยนใส่คุณชยา
อืม อืม
รู้สึกอย่างไรที่ประธาน
ผม
เออ
วิปก็โยนใส่คุณชยาฮะ
เออ
เออผมผมผมว่ามันอาจจะเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดกันนะครับผมผมผมมาทราบผมมาทราบภายหลังว่า เอ่อข้อตกลงนั้นไม่เป็นที่ยุตินะครับอันนี้ตามตามข้อแถลงของของแกนนำฝ่ายค้านที่เป็นแถลงข่าวนะครับว่ามีข้อตกลงแล้วก็มีการ ต่อรองกันว่าจะตั้งไม่ตั้งจะประชุมลับไม่ประชุมลับเนี่ยแล้วสุดท้ายเป็นยังไงเนี่ย ผมไม่มีสิทธิ์รับทราบครับพี่ดนัย
โอเค ได้ได้เพราะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการ
เขาไม่มาบอก
เขาไม่ได้แจ้ง
การที่จะประชุมต่อไม่ประชุมต่อเนี่ยต้องคุยกันให้จบนะครับไม่เป็นไรครับสัปดาห์นี้ไม่ได้ไม่ไม่ได้พูดเรื่องนี้สัปดาห์หน้าเนี่ยให้ตกลงกันจากนี้ไปมีเวลาอยู่เนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลวิทั้งสองฝ่ายไปคุยกันแล้วตกลงกันซะว่าจะเอาอย่างไง
โอเค
นะครับอย่าโยนภาระมาให้ประธานเพราะว่าประธานไม่มีสิทธิ์ไปรับรู้เลยว่า
โอเคได้ได้ได้
อ้าว
คณะกรรมการประสานงานไปคุยกันยังไงบ้างครับอันนี้ขอความเป็นธรรมกับผมด้วยนะ
โอเคได้ครับ
อ่ะ
ครับ
ได้ครับได้ครับกราบขอบพระคุณมากครับคุณ
ค่ะ
ขอขอบพระคุณครับพี่ดนัยครับคุณอมรรัตน์ครับขอบคุณ
ชยา ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะคุณชัยยาพรหมาค่ะรองประธานสภานะคะคนที่หนึ่งค่ะ
มากครับ
เดี๋ยวสักครู่เราจะไปกันที่คุณวิสุทธ์บ้าง
ถามให้ชัดๆไปเลย
ถามให้ชัดๆ
ตกลงยังไงกันแน่อะ